ประดับศีรษะแบบอเมริกันพื้นเมือง ความเท่ของฮีโร่รายใหม่ พลเมืองดีสวมเครื่องประดับศีรษะแบบชาวอเมริกันพื้นเมือง ช่วยปลดอาวุธวัยรุ่นพร้อมอาวุธปืนในรถไฟของพอร์ตแลนด์ วัยรุ่นรายเนี้ยได้โดยสารรถไฟเพื่อจะไปทวงเงินจากลูกหนี้ที่อยู่บนรถไฟ พอเจอหน้ากันเจ้าหนี้และลูกหนี้ก็ได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนวัยรุ่นรายเนี่ยคว้าเอาปืนที่พกมาออกมายิงเหยื่อตั้งสองนัด แต่ไม่โดนใครเลย ขณะที่รถไฟกำลังเข้าสู่สถานี 102nd Avenue แรมโบ้ริชาร์ดสันก็กำลังยืนรออยู่บนแพลตฟอร์มพอดี เขาได้เห็นการต่อสู้ภายในรถไฟก็เลยตัดสินใจเข้าช่วย เหยื่อปืนสามารถป้องกันตัวแล้วก็headlock มือปืนวัยรุ่นไว้ได้แล้ว ดังนั้นริชาร์ดจึงสบโอกาส คว้าปืนจากมือของวัยรุ่นใจร้อนแล้วก็รอจนตำรวจมาถึง สื่อท้องถิ่นบอกว่าริชาร์ดเนี่ยเป็นฮีโร่จริงๆ แต่เจ้าตัวกลับอธิบายว่า เขาไม่ควรเป็นคนเดียวที่จะได้รับเครดิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เพราะจริงๆ แล้วมันเป็นการร่วมมือระหว่างเขากับเหยื่อปืนรายนั้น ที่ชื่อว่ามิเกลต่างหากแล้ว